ทุกคนอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย เอาความน่ารักของสองแสบมาให้ดูกับคอนคู่ที่ผ่านมา จริงๆมันมีความน่ารักเยอะมาก แต่ด้วยบุ๋มมันไม่เอื้ออำนวยจริงๆเลยทุกคน ตอนแรกผมอยากไลฟ์มากเลยนะ อยากเมาท์มอยกับทุกคนแต่ด้วยแบบเนาะ อืมสัญญาณไม่ดีลงลงคลิปแต่ละคลิปเป็นชั่วโมงค่ะ ฉันงงมาก อยากก็อยู่ในป่าในเขาค่ะ นครพนมบุ๋มยังอยู่นครพนมอยู่นะคะบุ๋มยังไม่ได้กลับกรุงเทพเลย ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ ดูความน่ารักของสองแสบของเรา ใดๆวันนี้ เห็นว่าเจนนี่เนาะเจนนี่บอกว่าธนดลจะไปไลฟ์ทุกคน ตื่นเต้น เออ ตื่นเต้นกันมาก ฉันก็ดูเขาไลฟ์ช่ำๆค่ะ เขาขายของอย่างมัน อยากกระเททิ้งอะ feel นั้นอะขายดิบขายดีทุกคน ขายดีมาก ขายขายของเหมือนขายเหมือนเททิ้งอะอืม น้องน่าจะไปไลฟ์ของกาแฟโฉมนะ บุ๋มคิดว่านะ เพราะว่าบุ๋มเห็น เอ่อเอ่อผู้บริหารโฉมไปไหมผู้บริหารหรือใครนั่นแหละ อืม ไปคิดว่าน่าจะเป็นโฉม นั่นแหละค่ะ เอาความน่ารักของสองแสบมาให้ดูทุกคน เพื่อนนะเนี่ย ถ้าเป็นแฟนจะขนาดไหนนี่ feel เพื่อนนะจ๊ะ บอกไว้เลย ก็ดูดูให้มันเป็นเพื่อนละกันเนาะน่ารักอะชมอีกคนนึงก็ชมก็หยอกสิ่งได้สิ่งอะงานเนี้ย
มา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 อะไรเนี่ย
ก้อนขี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้คาปิบาร่า
เฮ้ยนี่กูเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดด้วย นี่
อืม
ห้าร้อย
ใหญ่กับคมไม่ได้หรอก มามาลูกมา
โอ้ ย นะ นี่เลย แล้วใส่ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ยใส่เสื้ออะไรมายืนยืนโชว์ดิ
เสื้อที่มีตัวเดียวในโลกครับ
ไหนเว้ยจริงขอขอ
พระเจ้าฟ้าไม่เคยประทาน
ไหนอันนี้ข้างหน้าข้างหน้าเขียนว่าไงนี่อะไร
เป็นเจอครับ
โอ้ยกูอ่านกินดิ้งนั่นนี่ กินดิ้ง อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
พระเจ้าไม่เคยเข้าข้างกูเลยครับเพื่อน ตั้งแต่เกิดมาอายุยี่สิบเก้าปีพระเจ้าไม่เคยเข้าข้างกูเลย
อันนี้อ่านเจิดใช่ไหมเจิดอะไรเจิดอะไร
เออ ไม่แล้วมึงดูอ่าข้างหลังนะ
เจิดเจิดอะไรลูกเจิดอะไร
เกิด แม่ดูข้างหลัง
อะไรนะ
ต้นมะพร้าวอย่างดีนะแม่เขาไม่ได้มองเป็นต้นมะพร้าวที่มีลูกมะพร้าว
ไหนไหนไหน อ๋อ Amazing นะ
อ๋อ
Amazing มากเลยอ่ะ แต่เล็กไปหน่อยนะลูก
อะไรเลย
อันนี้คือเจิดใช่ไหมเจิดเจิดเจิดไอ้ขาวๆนี่คืออะไรลูก
ใช่ครับ เออได้ครับ
ง่ายๆอย่างนี้เหรอ อันนี้คือขายหรือยังคะลูกขายขายยังขายยัง
ไม่ขายครับทำมาเล่นเฉยๆ
ไม่ขายเหรอ วงทุกคนได้ไหม
โอ้โหทุกคนใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าผมทำมาแต่ตัวเล็กครับ
ทำมาเอาทำมากี่ตัวลูก
ตัวเดียวครับ
แม่ขอได้ไหม
เกิดมาไม่เคยมีโชคเข้าข้างเลย
เจอ เจอ
ซื้อหวยก็ไม่ถูก เสื้อก็ตัวเดียวแย่ง
เลิศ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 
สักครู่ครับทางนี้ครับ
เลิศ
พี่น้อง
ครับ
อันนี้แม่กฐินให้มา
เฮ้ย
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 ให้ให้ลิปแบนครับให้ลิป
มึงกินเบียร์
ผมต้องให้ลิปแบนนะครับ
คนบ้าที่จะไปเอาจูแนวแท้ โอ้ยให้ไปก่อน
ให้ลิปแบนครับผม
ที่หลังไม่ต้องมานะแม่ เกิดไหมเกิดไหมเกิดไหมเกิด
ให้นวลโดนให้นวลโดนฮะดูแม่กฐินด้วยครับ
เออโดนให้โดนอ๋ออันอันนี้คือจะทำมาขายไหมนี่ จะขายตอนไหนนี่
ใช่ไก่เพื่อนเอออะไร
จะทำมาขายตอนไหน
ใกล้แล้วครับยังไม่ถึงตอนนี้มันเป็นแบบสไตล์แนวช่างยังไม่ขายครับ
หรอใส่นายช่างหรอ เลิก อะไรนะ
นี่
แลกกัน ไหน อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอออุ้ยเดี๋ยว เสื้อเหมือนอาเจ๊แถวบ้านเลยว่ะ มันเป็นมันมันแผลบๆอย่างนี้แหละ
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นน้อง มันดีกว่านั้นนะเนี่ย
ฮะ
ในชุดแดนเซอร์อาภพรนครสวรรค์ครับผม
เหมือน ทุกคนทุกคนทุกคนรู้ไหม มันเหมือนกับสองคนสลับขั้วกันเลย ผู้หญิงเป็นผู้หญิง พี่นางให้เป็นผู้ชาย นี่คนขาเบิ่งๆเหรอเนี่ย โอ้ ยคนขาคนขาคนขา เฮ้ยที่ไหนตัวห้อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนางไปเลยเฮ้ย ชอบ เอฟซีเจนี่ชอบชิวๆชิวๆเลยชิวๆเลยชิวๆเลย
ผมใจหน้าจอเลยวันนี้
โอ้ my god ครับเพลงช้าเพลงช้า ไอ้แซะเพลงช้า
โอ้ย เวรกรรมอย่างนี้ไงวะไอ้ไอ้น้องบ้า
อย่าว่ามันนะเพราะว่ามันเสี้ยนตำเท้าหลังมันเหรอ
เท้าหลัง
อะไร
มันเป็นคนมันเป็นช้าง เสื้อตามเท้าหลัง
ตีนครับตีนครับ
เสื้อตาม
ตีนตีน
ถ้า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 เทียนตาม
ขาขา
ถ้าเทียนตามเท้าเทียนตามตีนก็เป็นคน
ครับ
เท้าหลังเนี่ยเป็นช้าง
อย่าว่าน้องครับอย่าว่าน้อง
โอ้ยอย่าว่าน้อง
โอ้ โหว่าน้องอะไร มันอยู่เป็น มันเข้ามาเนี่ยทุกคนเขานิ่งหมดเวลาอยู่กับมันไปจบประแจง เอฟ ซีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันอยู่มันอยู่กับไปไปรู้พี่ไปผมเป็นน้องพี่เนี่ย
มันไม่ได้อยู่เป็นมันอัธยาศัยดี
มันอยู่เป็นคนเดียวไอ้เนี่ย
ผมเคยว่ามาแล้วครับเคยว่ามาทีแล้ว
ว่ายังไงฮะ
ทำไมไม่เอากูไปด้วย
ไอ้ แต่ละคนจะคนละเลเตอร์อันนี้อยู่เป็นอันนั้นน่ะไซส์สิบเอ็ดบวกเลย บอกเลย เปิดแม่งดูคลิปเลยนะเอามาให้เราดูแล้วไม่ ดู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 ดิ
ลุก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 
เออเออดูดูดูแล้วไม่ผู้หญิงใส่บิกินี่กีสติงตัวเดียวเนี่ยแล้วคนเต็มเลยเอามาให้ผมดูเอาดูนี่นุกดูนี่แล้วเอาให้เราดู
แน่นอนเลยลุกขึ้นโดนไม่ดู
ผมดูผมชอบที่สุดในโลก ไป ไปไป
เออเออเออ
เมื่อย แล้วนั่งร้องเพลงเพลงช้ากันเนาะ ไม่เจอนะไม่เจอนะ นะ เพลงนี้เลย
ฟังสัญญาณ โอ้ย
ดีมากนักเรียนดีมากนักเรียนหน้าห้อง
คุณครูเงียบก่อน
โอ้ หักคะแนนดีไหม กรุณาเอา เอาแปดใบที่ท่านคืนมาค่ะ
ครูครูเร็วๆครับครูร้านจะปิด
เอาวันจูข้อ
อีหลาคนสวย
หนึ่งสองสาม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 โอเคนะ
ดีลูกจะของผู้ยิ่ง
หัวลองทำหน้าหัวสิ
ใจมันคงน่ารักกว่าใครคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครแล้วคุณก็หลง
ขอขอถ่าย ขอถ่าย วี ไอ พี ได้ไหมไม่ได้วันนั้นไม่ได้บัตร วี ไอ พี แต่แม่ขอถ่าย วี ไอ พี
อ้าวมา คนสวยจะไปยิ้มเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับงานแม่แม่ยวนแล้วก็แม่เจนนะครับวันนี้สนุกมากเนาะ
ใช่ครับผม
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในในใน stream live นะครับ
ใช่ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆขอบคุณสามพันสามพันท่านด้วยที่มาร่วมสนุกกับเราในค่ำคืนนี้นะครับผมก็แล้วก็ขอบคุณหน้างานขอบคุณท่านทีมงานผู้จัดด้วยนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากครับ
ครับผิดพลาดประการใดนุกปายขออภัยในที่นี้นะครับ
ใช่ครับ
สิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่พวกเราอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วมีโอกาสมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเจอกันแน่
กีฬาอย่าเรียนลูกว่าวเออกล่องคนลูกเร็ว
เจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบา
ยคนหูผู้ดีนะลูกเนาะ
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่นุกปายออกสตูครับ
แกะตรงตูดแกะตูดมันดิเป็นสาวไว้
หยุดบอลบอล
รีบๆป๊อปจัดการนี้เร็ว
ดีดีดี
เอาเฉียวเลยเอาเอามาเอาซ้
ๆทำไมทำกับแม่แบบนี้อะทำไมต้องสะบัดใส่แม่ด้วยอะหนู
ำบอลบอล
ทำไมต้องสะบัดใส่แม่ด้วย
ไปนะ
ผมว่าผมได้
เจอแล้วแล้วก็มาด้วย
ไปได้สีขาว
รู้แล้ว
มีนอกเหนือจากมีนอกเหนือจากไม่ใช่สาม
ไม่ได้สีน้ำตาล
ไม่มี
อ่าเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วแกที่ไหนมันเจ๋ง
ที่มีสามตัวที่มันซ้อนกันอ่ะ
โอ้ยผมแกมาก่อนเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
บอกว่าจริงเลย
ว่ามาเอาไข่
แกะเลยไม่เคยได้
มาสุดท้ายเด้อที่หลัง
นี่
เออ
ใครแกะไม่ออกแพ้
โอ้
อ้าวไปแกะให้ก่อน
โอ้
เห็นไหมบอกแล้วปลาได้สีขาว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
เซอร์ไพรส์คุณแม่
นุกได้สีน้ำตาล
สีขาว
แพนด้า
ไม่ยังไม่ต้อง
กันนั่นแหละคู่อ่ะเห็นไหม
มากเซอร์ไพรส์มากคุณแม่
แล้วมันยังไงอ่ะ
ไม่คือว่าเราต้องดูว่าของมันพังไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันมีขนไงใช่มันมีขนเห็นไหมที่ตัวมันไม่ใช่เออมันเป็นแบบมีขนที่ตัว
เซอร์ไพรส์คุณแม่
ใช่ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
คู่กัน
คู่กัน เออเนื้อคู่ก็อย่างนั้นแหละ แกะเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
อันนี้ไม่พังใช่ไหม
ไม่พังไม่พัง